ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า มาติดตามชมการทำงานตรวจฮวงจุ้ยบ้านพักอาศัยของท่านอาจารย์ให้กับลูกศิษย์ในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
มันไปไหนแล้วล่ะ นี่ไง
อันนู้นเป็นคลองค่ะ
ข้างหลังเป็นคลอง
ค่ะ
ข้างหลังใช่ไหม
ค่ะ
แนว แล้วด้านข้างล่ะ
ด้านข้างนี่เป็นคูน้ำค่ะ
แต่ด้านหน้าไม่มี
ด้านหน้าไม่มี
อยู่ด้านนี้ใช่ไหมพี่
โตโต้
ค่ะ
เพราะสมัยก่อนนี่ใช้เรือเป็นพาหนะเป็นทาง
ดูหีบ
อุ้ย มันคือกล่องโฟม แต่มันก็เป็นสัญลักษณ์ <laughs> มันเป็นรูปลักษณ์
09 09
09
ไปหวยได้เลย
เนี่ยเวลาอาจารย์มาตรวจแล้วถ้าเห็นอะไรมันก็เป็นนัยยะ เป็นรูปลักษณ์ ใช่
เนี่ยมันเป็นบ้านที่ผู้ชายอยู่ไม่ได้
คุณพ่อเพิ่งเสียไปปี59ค่ะ
ใช่
อายุ98
หม่อนโต
ครับ
นานมาก
เต็มไปหมด โอ้โหแล้วถนนมันเข้ามาเงี้ย
ต้นหม่อนหลังบ้านเยอะมากผู้ชายอยู่ไม่ได้
อ้าวมีต้นหม่อนหลังบ้านอีกแล้วเป็นดงเลยเมื่อกี้ ต้นหม่อนเป็นไม้อาถรรพ์ คือ มีเรื่องที่จะทำให้ผู้ชายไม่สามารถอยู่ได้ ถ้าไม่เสียชีวิตก็คือย้ายออก
อยู่ปลายทางเลยเหรอ
ต้นหม่อนที่แทงเข้าบ้าน
แต่ส่วนใหญ่เท่าที่จะเห็นคือใครที่มีต้นหม่อนปลูกอยู่ก็จะเป็นไม้กันทั้งนั้นเลยค่ะ
ผู้ใหญ่ถึง
เรื่องนี้พิสูจน์ได้จริงซึ่งบ้านนี้เอง
ไม่อยู่กัน
ก็ผู้หญิงอยู่ทั้งนั้นเลยค่ะ
แล้วตรงนี้ที่ไม่กินแนวคลอง
ไม่ว่าจะพี่เจ้าบ้าน กับเพื่อน
เป็นแค่ร่องน้ำอะค่ะ
นั่นสิมีไหม
มีครับ
มีน้ำ
มีร่องน้ำครับ
มีร่องน้ำ
มีร่องน้ำ
กลางไฟอันนี้มีพัดลม ด้านนี้ก็ร่องน้ำค่ะด้านหลังเป็นร่อง
เข้าใจ
ตรงนั้นที่มีร่องน้ำที่ข้ามเป็นร่อง
เป็นเส้นตรงไหม
ไม่ตรงค่ะก็
โอบหน่อยนึงครับ ไม่ตรงไม่
ข้างไหนโอบ
มาด้านนี้โอบ
ตรงเตี้ย
ข้างนี้โอบอ่ะ โอบมากไหม
ไม่มากอะ
ถ้าลากเส้นตรงอ่ะ กลางคลองเนี่ยเป็นเส้นตรงไหม
ไม่เป็นหรอกค่ะเพราะว่ามันลากไฟมันย้อยไปจนจะปิดคลอง
ไม่ปิดไม่เป็นไรแต่ว่าหมายถึงว่า เนื้อที่อ่ะมันจะเป็นเส้นตรงไหม
ไม่เป็นค่ะ
หมดสิทธิ์รวย
คลอง เนี่ยอาจารย์ นี่ครับ มีบ้าน คลองอยู่ข้างหลังอาจารย์
มันแบะไง
มันไม่ตรงมันเป็นโอ
มันเป็นแบบนี้ครับ คือตัวบ้านพี่เขาครับผม
มันแบะ พอดูแล้วมันจะเป็นคางหมูมากกว่า
ครับผม
มันไม่เป็นมุมฉากถ้ามันเป็นมุมฉากมันจะเป็น ถ้ามันเป็นมุมฉากเนี่ยมันสามารถใช้เป็นเข้าค่ายกลได้ไง
ไหนไหนนี่ใช่ไหม
ที่ดินก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูอยู่แล้วครับ
มีบ้านเขา นี่คลองข้างหลังเลย
โอ้คลองหลัง
ที่ดินก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู
คลองหลัง
อืมอืม
โหตั้งรับด้วย
เพราะฉะนั้นที่ดินก็จะเป็น
ที่ดินก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู
คางหมู
ที่ดินเลยกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู
ไม่ได้
ไปแหลมที่ฝั่งมังกร
น้ำมันจะต้องเป็นมุมฉากมันถึงจะเป็นค่ายกล
เหมือนพระราชวัง
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้
จีน
น้ำมันจะไม่ตรง
อ่าบ้านอยู่นี่
แบบที่กู้กงอ่ะ
ใช่ครับ ต้องมาตาม ไล่ตามกำแพงเมืองเป็นสี่เหลี่ยมล้อม
ข้างบนไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ไม่ได้ใช้ข้างบนค่ะ
เอา อยู่ข้างใต้แล้วมีห้องน้ำอีก ดูอ่ะ มีขอบเขตแต่รั่ว
ด้านนี้รั่วมากครับที่ท่านอาจารย์บอกคนละแรง
ก็นั่นดิ
มีด้านนี้ที่ไม่มีหน้าต่าง เปิดโล่ง
ก็ทำชั่วคราวช่วยเพราะ จะเอาชัยภูมิก็ไม่ได้
ใช้จากข้างนอก
เป็นคางหมูอีก ไม่ใช่แล้ว มันก้ำกึ่งก้ำกึ่งไงเขาก็กะว่าเสร็จเขาจะย้ายอีก
ครับ
ถ้าทำลงทุนมากเกินไป ใช่ไหม มัน
ก็แค่ย้ายที่มันมีกระถาง
คือเคลียร์ให้เป็นลานหนึ่งห่างหน้ากว้างๆแล้วย้ายศาลพระภูมิที่อาจารย์บอกกล่าวเมื่อสักครู่
ไม่แค่เห็นต้นเห็นบ้านล้อมต้นหม่อนนี่ก็
ต้นหม่อน <laughs> นี่ไม่ได้จ้า
ต้นอ่อนจะตัดได้
พี่ทูลขอเก้าอี้ตรงนี้มา
ไม่แต่เขา
นั่งดินั่ง
สองตัวให้เจ้าบ้านเขานั่งหน่อย
เหลือแต่ผู้หญิงแล้วแหละ
แบงค์ช่วยยกเก้าอี้
เห็นไหมสุดท้ายต้นหม่อนนะเหลือจะเหลือแต่ผู้หญิง
ใช่ค่ะ
ครับ
เหลือแต่ผู้หญิงในบ้าน
ขอทานโทษนะครับ
เคยฟังท่านอาจารย์ที่ระยองนะคะ
พี่นั่งตรงนี้นั่งใกล้ๆพี่ฟังเขา
นี้
อะ
เคยฟังท่านอาจารย์เรื่องต้นหม่อนที่ระยองไหม
อ่า
คะเคยฟัง
ทั้งหมู่บ้านเลย
ค่ะรู้
ไม่ใช่บ้านเดียว ผู้ชายตายไม่ตายก็หนี
หลายที่แล้ว
เหรอคะ
จากนั้นเราไปก็ที่ชลบุรี
เออชลบุรีที่
เออ
ที่น้องบ้านคนนั้นเนี่ย
น้องอยู่กับแม่
ที่น้องอยู่กับแม่สี่คนเนี่ย
ว่าบ้านมีแต่ผู้หญิง
งั้นอย่างนี้เหลือแต่ผู้หญิงเลย
ที่ตรงข้ามโรงงาน
มีแต่ผู้หญิงทุกที่ที่มีหม่อน
ชัดไหม
ใช่ที่ต้นหม่อนหน้าบ้านเลย
โดยเฉพาะถ้าหม่อนเยอะ
แล้วที่มีบ่อน้ำอะไรในบ้านนั่น
ถ้ามันออกดอกนะ
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ถ้ามันออกดอกเราช่วงออกดอกก็จะเป็นช่วงที่พลังสูงสุดไง
ตายกะละนาวแน่ผู้ชาย
แรงสุด
มันเป็นช่วง
ที่
ที่แบบเต็มที่ของเขาไงเป็นช่วง
ผมก็ขอพัดลมมาเพิ่มไป
เอาเยี่ยงไรดี
เอาปัง
อะ
ปัก
เอาปังๆด้วย
ปังๆต้องแก้เยอะเลย
ปังๆต้องแก้เยอะ
โอ้ยเอาชั่วคราว
ก็นั่นดิเอาชั่วคราว
เดี๋ยวไปแก้ที่บ้าน
ดาวบ้านครับ
เอากระเป๋าสีชมพูมา
เอาสุขภาพด้วยค่ะอาจารย์
ว่า
มาไว้ด้านนี้ด้านคุณหมอ
ตกลงนี่ NE
NE 2ครับ
NE 2
40 องศาครับ
เออโอเค
ขอให้เย็นหน่อยทีว่าคง
ทางหินไม้
ครับ
มันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีที่ ตัดถนนเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่สุดถนนเนี่ยที่เข้ามาที่เราอะ
เอาไว้วันแรก
ไม่ขุดรางน้ำ ขุดรางน้ำข้ามเลย โยงน้ำจากข้างนี้ไปโยงน้ำไปข้างนู้น
หมายความว่าขุดร่องน้ำ
อืม
ยาวเลย
อืม
แล้วเชื่อมระหว่างร่องน้ำด้านนู้นกับด้านนี้
ใช่
ครับ กว้างแค่ไหนครับท่านอาจารย์
เอาพอให้เห็นว่าเป็นร่องน้ำ
60 เซน
ไม่41 นิ้ว
ไม่ฮะ
กว้าง41 นิ้ว
โหงานใหญ่เลยนะ
ก็เป็นช้อยให้เลือกอะ เอามันก็ดีขึ้น
41 นิ้ว
มันงานไม่ใหญ่หรอก
นิ้วนะ
ก็ประมาณ
เช่าแมคโครมา
104 เซนครับ
ควัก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 แป๊บเดียวเอง
104 เซนติเมตร ก็เมตร
เมตรกว่าแค่นี้ค่ะ
เศษเดียวเมตรนิดเดียว
ก็คือเหมือนร่องน้ำทั่วไป
ไม่สี่เซน
เม็ดกับ4 เซน
ครับ
เมตรกับ 4
เมตร 4 เซน ประมาณนี้ครับ
แล้วเขาจะต้องปิดเพื่อเขาจะต้องข้ามมาได้
ก็ปิดก็ปิดดีจะเอารวยเปล่าอ่ะ
ปิดเฉพาะตรงนั้น
คืออาจจะวางเป็นแนวท่อก็ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้
ต้องเป็นร่องอย่างเดียว
ต้องเป็นร่องอย่างเดียว
ไปนี้เรา
เป็นร่องน้ำเปิดบนแล้วพี่ก็ต้องหา
ใช่ ก็41 นิ้ว
เป็นตะแกรง
แต่มันใช้เงินมหาศาลเลยนะ
ไม่
ไม่ ทำน้ำปิดร่องด้วย ใช้ปูนเปล่า
ไม่ต้อง
แต่น้ำมันจะมาไม่ถึงนะคะเพราะว่ามันเป็นน้ำแห้งอะค่ะ
อ๋อ มันไม่มีน้ำไหลแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
กักไว้ที่
อันนี้เป็นเคล็ดร่ำรวยที่ต้องดูว่าให้มีน้ำไหลตลอดเวลา
ผ่านไปแล้วกันอ่ะ
งั้นรีบทำบ้านให้เสร็จดีกว่า
รับไว้ก่อนรับไว้ก่อน
ช้อยที่หนึ่งผ่านไป
รับไว้ก่อน
มันยากมันยาก
น้ำร่องน้ำ
ไม่ไปลงไปทำบ้านให้เสร็จเร็วๆดีกว่าถ้าเกิดจะต้องมาทำที่นี่ด้วย
ตราบเท่าที่อยู่ที่นี่แล้วมันไม่เป็นไปตามเป้าครับ
อ๋อตรงนั้นก็อาจจะไม่เสร็จ
ทางน้ำ
ช้อยอื่น ทำลูกนั้นได้
ให้ไว้ก่อนไหมครับเผื่อก็ทำได้
เลี้ยงปลาที่7 1ตัวแค่นั้น เอาน้ำตั้งอยู่ภายในขอบเขตบ้าน ตั้งชามรับทรัพย์ที่61
ครับ
ตั้งผลไม้ที่ 71
เดี๋ยวให้เขาพูด บอก
ผลไม้ที่ไหนครับ
ผลไม้ที่ 71แป๊ะกงที่23แดง
71
หวนฉายที่714เอ๊ะบ้านนี้ไม่ได้ขอถูกหวยเนาะ
ขอ
ขอเพิ่มเลยเหรอ
เอาทันทีเลย
เทพเจ้า5เทพเจ้า
ครับ
ที่8น้ำที่1 2 3 4ในปีนี้น้ำหนึ่ง วางก้อนทอง รักษาไว้
ครับก้อน
น้ำสี่ ใส่ก้อนทอง แต่ว่าพอปีหน้า ไปเพิ่มน้ำ ย้ายไปอยู่ที่2มันที่นี่น้ำ4ตัว
1423
ให้เงินมันมาให้เงินมันมาง่ายหน่อย1 2 3 4ตอนนี้เขานอน
นะฮะทางซ้ายมือข้างไหนครับ เสียทรัพย์
ก้ำกึ่ง
ครับ สองครับคนสองทั้งคู่
โอ้เสียหมดเลย ยังดีมีแซจีอยู่ ยังทำได้ทัน โหสูประตูฟ้าได้ตังเร็วนะ
พี่ปนัดดา
เขาฟังอาจารย์บอกว่าถ้า ทำแล้วบางทีต้นทุนขึ้นมาหน่อยก็เลยรีบ
เนี่ยมันเร็ว แต่มันมีจำกัดไง
จำกัดนี่หมายถึงอะไรคะ
ก็ในวงล้อมนั้นมีแค่นั้นอ่ะ
อ๋อ
พื้นที่ทำแจกี่
เห็นไหมล่ะพื้นที่
ไม่เห็นนะพี่หมดแล้วหมดเลย
มันไม่มีอีกแล้ว
20นะ
คือทำไม่คุ้มอ่ะอาจารย์ต้องมาทำทางเดินรอบอ่ะคุณรู้เปล่าว่าทางเดินเนี่ยทำไปเท่าไหร่ <laughs> จะให้มันเป็นค่ายกลน่ะล้อมพลังโอ้ ประตูหลักเป็น8ประตูเสริมเป็น4ประตูรองเป็น4จริงๆอะประตูรองเนี่ยเป็นประตูที่ดี ประตู4แต่ ไม้พิฆาตดิน ไม่เสริม นี่ NE อันนั้น SE SE เนี่ยช่วยเรื่องความประตูเนี่ยจะช่วยเรื่องความสำเร็จแต่ดันประตูหลักนี่เป็นดิน มันเลยเสียกำลังไป โอ้เป๊ะเลยส้วมทับตำแหน่งต้องห้าม ต้องห้ามไม่ให้เป็นส้วม <laughs> เอาแก้อีกอย่างได้ไหม ทำภูเขาทองคำได้ไหม
ทำยังไง
ฮะ
ทำยังไง
มันจะรวยแบบมันจะมีตังค์แบบไม่มีเหตุผล ตังค์มันจะเพิ่มขึ้นแบบไม่มีเหตุผล แต่ทำนอกบ้าน ทำได้ไหม ได้นะใช้เงินไม่มาก แต่มันต้องทำ เพียงนะถ้าจะยอมทำ ในยุค9ภูเขาทองคำ ดาวเรือง S ตำแหน่งเดียว
ครับ
โบตัน97ฟ้าผ่า เตาปรับได้จริงไหม
จะโดด
เอาในครัว
เอาได้ไหม
ได้
ครัวมันโล่งโจ้งอะ
ยกได้
ฮะไม่มันโล่งโจ้งมันไม่เป็นมันไม่
ล้อมกรอบได้ไหมพี่
ถ้าจะล้อมกรอบได้ไหมคะเนี่ยทำไว้ให้
ล้อมกรอบได้ไหม
อย่าไปทำเลย
ทำได้ไหม
<laughs> ไม่ทันแล้ว
ความกล้าเหรอครับอาจารย์
ไม่เดี๋ยวพอแก้ให้แล้วมันจะกลายเป็นว่ามันจะสร้างเร็วขึ้น มันก็ต้องย้ายอีก ตอนนี้ทำให้ชั่วคราว
อ๋อชั่วคราวงั้นก็เอาแค่ในกรอบเอา
เอาแบบที่ไม่ต้องสร้างไม่ต้องสร้างเยอะ
งั้นก็เดี๋ยว
แค่กั้นผนัง
ก็แค่ไปยืนตรงกลาง ครัวแล้วเดี๋ยวถ้าบอกทิศไหนก็เล็งเอาตามนั้น คร่าวๆ
กาน้ำ ห้าผีไปเจริญ เวลาหมู
ครับ
ต้นไม้8อย่าลืมเหรียญ3น้ำเพิ่มอีกตัวหนึ่ง8วางใกล้กัน ไฟน้ำ อ่ะจบ เอาแค่นี้ชีวิตอ๋อเพิ่มรูป 2 คน
สองคน
คนละลูก
รูปเดียวกันก็ได้อยู่ด้วยกัน
ถ่ายคู่กัน ลูกพี่สองคนถ่ายคู่กัน
อย่าเอาขมึงถึงนะ
เอายิ้ม
ถ่ายบ้านภูเขา
เอาแบบ happy happy
ทำท่าอย่างนี้
1 2 1.2
ครับ
ทำท่า
ภูเขาทองคำ นี่เลย
ค่ะ
ตัดแค่นี้ เดี๋ยวให้ติดยา